สวัสดีครับเพื่อนชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถยันม้า39 แรงมานำเสนอ 1 คันครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ 295,000 บาทครับ มีผานหน้าแล้วก็ผานหลังนะผานหลังนี่ผมไม่ได้ใส่มานะครับนะ สภาพสวยๆเลยครับ 295,000 บาท ส่งฟรีให้ 300 กิโลแรกมีค่าแนะนำให้5,000 บาทครับคันนี้ครับ ผานก็จะประมาณลักษณะนี้ครับครับ มาดูด้านหลังครับแจ่มเลยครับคันนี้ครับไม่มีรอยปั่นเลยครับ สภาพสวยๆเดิมๆเลยครับนะท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันนะครับเบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 ที่นี่ยังมีให้เลือกมากกว่า 250 คันครับ สตาร์ทแล้วลองขับดูครับสตาร์ทเลย ครับติดง่ายครับ หน้าไวครับไปเลย 295,000 บาทนะคันนี้ครับท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับผมอำพร พาเจริญยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรครับกินข้าวไปปลาก่อนให้กลับบ้านนะ ใครมาที่นี่จะรู้ครับผมซื้อง่ายขายคล่องครับต่อรองได้ตามสบายเลย พอใจเท่าไหร่ว่ามาเลยครับท่านใดมาไม่ได้โอนมัดจำมา 10,000 บาทรถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินก็ได้นะครับนะ ทะเบียนพร้อมโอนครับคันนี้ครับโอเคทริปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ